สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับที่ติดตามช่องตาโขนเรคคอร์ดนะครับ เอา วันนี้วันจันทร์ ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดหัวตัวแรกท่านผู้ชม ด้วยควายจับฟาราบัตสูง 145 นะครับจับฟาราบัตสูง 145 เป็นควายของน้องอ้อม อายุเขาก็ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่สองในท้องนี่แหละท่านผู้ชม นะ สถานะตอนนี้ก็คือผสมโก้เมืองเพชร โก้เมืองเพชรนี่เป็นสายเผือกนะครับสายเผือก ความสูงควายเผือกที่สูงที่สุดในประเทศไทย นะตอนนี้ณเวลานี้นะโก้เมืองเพชร นะครับ ควายเผือกยักษ์ใหญ่ นี่ครับผสมโก้เมืองเพชรแต่ว่ายังตรวจไม่ได้ ผสมไปวันที่ 12 กุมภาพันธ์ยังไม่ถึง 21 วัน ยังตรวจไม่ได้นะครับ เอาเป็นควายของน้องอ้อมนะครับสูง 145 บวกลบ ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่2ในท้องสถานะผสมโก้เมืองเพชร 12 กุมภาที่ผ่านมา กี่วันท่านผู้ชมก็นับไปนะ7 วันนะวันนี้ที่ 19 โดยประมาณนะ เท่าไหร่นะ7หรือเปล่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผสมประมาณอาทิตย์นี่แหละยังตรวจไม่ได้ เอาฟังราคาเปิด ไว้ในราคา 50,000 กับ 2,000 ครับ 52,000 ครับท่านผู้ชม 52,000 ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องอ้อมนะครับน้องอ้อมมีข้อมูลเบอร์โทรแล้ว คลิก คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็จะเห็นชื่อของน้องอ้อม โทรมาต่อรองกับน้องอ้อมครับ ตัวแรกอ่ะไปดูชุดต่อไปครับ เอาครับ เปิดกันด้วยสายพัฒนาด้วยควายงามนะครับ ตัวแรกเป็นจับตัวที่สองก็เอาเป็น ควายสายพัฒนานะ ไปถึงเป็นควายงามได้นะครับส่งเข้าประกวดได้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นควายของรองเดี่ยวเองนะครับเอามาเดินเล่นในสนามเอามาหัดขึ้นรถลงรถนะท่านผู้ชม เอาไว้ดูเป็นน้ำจิ้มนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ ดูคลิปล่าสุดนะครับคลิปถัดจาก คลิปนี้นะคลิปเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวาน รายละเอียดครบแล้วนะครับ เป็น เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเป็นลูกชายก้าวเจริญอายุ10 เดือนจะเข้า11 เดือน ควายไม่ถึงปีนะครับสูง133บวกลบ เป็นลูกชายก้าวเจริญเกิดจากแม่สายเพชรอุดรสูง149เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็165แน่นอนครับ นะโตเต็มวัย165ถึง170นะครับได้แน่นอนครับรับประกัน เพราะว่าถ้าแม่สูง119 50นะลูกก็160ขึ้นอยู่แล้วนะครับ เป็นลูกชายก้าวเจริญนะครับ เกิดจากแม่สายเพชรอุดร สูง149มีใบมีหลอดครบ มีใบมีหลอดครบใบหลอดอยู่ระหว่างการจัดส่งมาให้รองเดี่ยวรองเดี่ยวเอามาเมื่อวานครับ เอามาเมื่อวาน เอาฟังราคาเปิดไว้เลยนะเผื่ออยากได้ ก่อนที่จะไปอยู่กับฟาร์มใหญ่ๆนะ ถ้าฟาร์มใหญ่ๆก็หลายแสนครับตัวนี้นะไม่ต่ำกว่า150,000ครับ แค่ย้ายมือแค่นั้นแหละครับย้ายมือไปอยู่ฟาร์มใหญ่ก็150,000ขึ้นตัวนี้นะครับ และฟาร์มใหญ่ก็ไม่ค่อยง้อที่จะขายด้วยนะ ท่านผู้ชมก็ ดูแล้วก็ถ้าอยากได้ก็รีบมาเอานะครับ วันเดียวครับเพราะว่ามีคนโทรมาเยอะนะครับ 10-20 สายแล้วแต่ว่าลองเดี่ยวยังไม่ปล่อยเพราะว่ามันไปไกล ไปติดตามเขาไม่ได้นะอยากให้อยู่ใกล้ๆแถวๆหล่มสักแถวๆเพชรบูรณ์แถวเมืองเลยนะครับผมยังไม่ปล่อยครับ ราคาเปิดไว้ถูกมาก 50,000 กับ 9,000 ครับ 50,000 กับ 9,000 ท่านผู้ชมมารับเอาได้เลยมาดูตัวจริงได้เลยที่ฟาร์มรองเดี่ยวนะครับ 59,000 เป็นลูกชายก้าวเจริญสูง133แม่เกิดแม่สายเพชรอุดรสูง149ครับผม โอเคครับรายละเอียดไปดูคลิปก่อนๆนั้นได้ลงมาให้หมดแล้ว ไปดูชุดต่อไปครับเอาครับชุดที่3หลังจากดูควายจับแล้วดูควายสายพัฒนาควายงามแล้วมาดูของแปลกครับ ท่านผู้ชมทำไมถึงแปลก สีไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีเผือก เป็นสีนาคครับ สีออกสีนาคประกันหางดอกครับหางดอก หน้าแดนหางดอกนี่ท่านผู้ชม ประกันให้เลยว่าดอกกับแดนนะ เอานี่ นี่ครับนี่ เป็นของแปลกนะครับ ตรงกลางเลยตรงกลางกระบาลเลยนะครับแล้วหางก็ดอกด้วย นะสีก็ไม่ใช่สีเผือกนะไม่ใช่สีดำ เป็นสีนาค เป็นควายของตาเล่งครับเป็นควายตัวผู้ หางดีหางยาวนะแต่ว่าเป็นหางดอกด้วย แล้วก็หน้าก็มี จุดอยู่ข้างหน้านะครับ อ่ะ นี่ข้อมูลยังไงก็ น่าจะมีที่ไปที่มาอยู่นะ สอบถามกับตาเล่งนะครับ ราคาเปิด ไว้ 20,000 กับ 5,000 ครับท่านผู้ชม 20,000 กับ 5,000 ของแปลกนะครับสีนาค ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีเผือก แต่เป็นสีนาค เป็นควายของตาเล่ง ความสูงก็อยู่ที่ประมาณโอ้สูงอยู่นะท่านผู้ชมความสูงก็สูงอยู่ ประมาณนู่นแหละ127นะครับ127 28บวกลบ เปิดไว้ในราคา 20,000 กับ 5,000 บาทครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตาเล่งครับ อายุปีกว่า นะเพิ่มเติมเอาอายุปีกว่าๆครับผม เอาครับมาดูชุดสวยๆงามๆชุด ของคุณตายง คุณตายงนี้ได้ขายดีนะครับเอาควายมาก็ไม่แพงครับอ่ะ เป็นโคมแม่ลูกครับโคมแม่ลูก เป็นลูกชายก้าวเจริญอายุ3 เดือน3 เดือนกับ 2-3 วันนี่แหละครับ3 เดือนกว่าก็ตีเป็น3 เดือนกว่า นี่ครับ3 เดือนกว่าๆความสูงก็ได้เมตรนี่แหละนะ อาจจะถึงเมตรนี่แหละประมาณนี้นะครับ เป็นลูกชายนะครับตัวนี้ดูลูกก่อน เดี๋ยวเขาก็จะไปกระโดดโลดเต้นไปวิ่งนะไม่อยู่กับที่ตัวนี้นะ เขาล่าเริงแจ่มใสดี อ่ะมาดูแม่ทีนี้แม่สูงอยู่130บวกลบ130บวกลบถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้อง สถานะตอนนี้ก็คือผสมกับเพชรภูแพงค่าตัว9 ล้านบาท เป็นควายของเสียเติ้ลอยู่ที่ อุดรธานีนะครับ เพชรภูแพงนะ ควายที่แพงที่สุดในประเทศไทยที่มีการซื้อขายกันจริงณเวลานี้ นะครับ ผสมวันที่8 กุมภาพันธ์ มาถึงวันนี้ก็อยู่9 วันท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะประมาณอาทิตย์นะครับอาทิตย์กว่าๆผสมไว้นะครับ ยังตรวจไม่ได้ หมอหลิวผสมไว้ให้นะครับ เอาฟังราคาเปิดไว้ 30,000 กับ 5,000 บาท 35,000 ครับ ควายแม่ลูกโคมแม่ลูก ลูกเป็นลูกก้าวเจริญอายุ3 เดือนมีใบมีหลอดครบ แม่ผสมเพชรภูแพงมีใบมีหลอดครบผสมวันที่8 กุมภาที่ผ่านมา ความสูงของแม่อยู่130บวกลบ นะครับ ยังตรวจไม่ได้ เปิดไว้ในราคา 30,000 กับ 5,000 บาทครับผมเป็นควายของตายง โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตายงนะครับโอเคครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของน้องบิว อ่ะ นี่ได้แต่ของแปลกๆท่านผู้ชม มาดูควายเผือก แม่เผือกนะครับสถานะก็ท้องว่างแหละครับ แม่เผือกท้องว่าง อายุก็หลายปีแล้วนะครับถ้ามีลูกก็นู่นแหละลูกตัวที่ประมาณตัวที่4ในท้องนะ ถ้ามีดูจากเขานะโดยประมาณครับ ข้อมูลก็ควายก็ซื้อต่อมาเหมือนกันเอาท่านผู้ชม เป็นควายเผือกนะ ก็มีอายุหน่อยแล้วแหละนะครับถ้ามีลูกก็ลูกตัวที่4นู่นแหละ นะแต่หางเขาขาดนะหางเนี่ย ตำหนิคือหางขาดนะครับเนี่ย เอาฟังราคาเปิด ความสูงอยู่นะครับ137บวกลบ37 38นั่นแหละนะครับตีไป137เปิดไว้ 10,000 กับ 5,000 บาทท่านผู้ชมว่ามันทำไมถูกจังเลย มาซื้อไปเลี้ยงหน่อยท่านผู้ชมเอาไปสอดกับโก้เมืองเพชรไว้ นะ 15,000 ครับ ควายของน้องบิว ของเจ้าของตลาดแห่งนี้แหละ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับน้องบิวนะครับ ไม่ต้องต่อละมั้ง 15,000 ท่านผู้ชมซื้อเลยถ้า เพราะว่าไม่แพงหรอกนะเอาโอเคครับ สนใจก็โทรมานะครับ ควายเผือกเอาไปเลี้ยงไว้บ้าน 15,000 ไม่ถึง 20,000 ครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาเดือน โอ้ยตาเดือนเป็นอะไรไม่รู้สงสัยรวยแล้วช่วงนี้นะขายควายถูก ตาเดือนรวยแล้วครับขายควายถูก <laughs> เอา เป็นควายโคมแม่ลูกตัวนี้ลูกผู้นะ ลูกกับบ้านๆนี่แหละเอาไปแล้วเอาดูลูกก่อนแล้วกันมันเดินหนีแล้ว นี่ท่านผู้ชมเอา ไปแล้วดูแม่กันแล้ว แม่ก็สูงไม่เยอะหรอก แม่ก็สูงประมาณ126นี่แหละบวกลบ นะ โอ้สถานะก็คือว่ามันเหมือนท้องเลยนะ น่าจะไม่ท้องหรอกครับเอาไม่เป็นไรข้อมูลก็สอบถามตาเดือนเอานะครับ ตาเดือนให้มาแค่นี้บอกว่าให้มาแค่นี้เพราะมาเปิดไม่แพง นะครับ แม่ลูกเมื่อกี้นะครับลูกที่เดินไปเมื่อกี้ลูกผู้ กับตัวนี้เปิดไว้ 25,000 กับ 500ครับ 25,500 ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้องครับ ลูกมาแล้วลูกลูกตัวที่2อยู่นี่แหละนะลูกบ้านๆ นะครับ ความสูงก็ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละลูก แม่ก็นี่เลยนี่ครับ เอา 25,500 ครับโคมนี้ เป็นควายของตาเดือนครับ วันนี้เอามา2โคม แปลกครับแปลกตาเดือนขายควายถูกเพราะว่าตาเดือนรวยแล้วเอามาดูอีกชุดหนึ่ง โคมแม่ลูกเหมือนกัน นะครับโคมแม่ลูกเหมือนกัน ส่วนตัวนี้อ้าวเป็นตัวผู้ตัวเมียนะมันนอนอยู่นะ เอาดูแม่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ลูกมันลุกให้ดูครับ เอาลุกเร็วลูกมา เอาเดี๋ยวนะครับลองเดี๋ยวถ่ายคนเดียว นะ ก็ต้องเดินมาอย่างนี้แหละเอา ลูกละ เอาลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ตัวนี้สูงกว่า โคมเมื่อกี้ ราคาเดียวกันท่านผู้ชม 25,000 กับ 500 โคมละ 25,500 ตัวนี้อ่อนกว่าถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่2ในท้อง นะครับ ตัวนั้นก็เป็นตัวที่2เหมือนกันแต่ว่าอายุอาจจะเยอะกว่าตัวนี้นะท่านผู้ชม ตัวนี้อายุอ่อนกว่านิดนึงแล้วก็สูงกว่านิดนึง 25,500 ชอบชุดไหนก็เลือกเอาครับ2โคม เป็นควายของตาเดือนโทรมาต่อนะตาเดือนใจดีครับ โทรมาต่อเลยเบอร์โทรตาเดือนมีแล้วอยู่ใต้คลิปนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูชุดต่อไป เอาครับมาดูชุด อีกชุดนี้ฉายาตานงเอาควายลงรถแล้วไม่เอาควายกลับเอามาแล้วขายอย่างเดียว ขายขาดทุนก็ขายเดี๋ยวไปซื้อเอากำไรตัวหน้าฉายาตานง ครับเอาควายลงรถแล้วไม่มีเอากลับนะครับเอา มีอยู่สองแม่ควายตานง บอกราคาไว้ก่อนเลยแล้วค่อยแจ้งรายละเอียดแม่ละ 14,000 กับ 500 <laughs> ว่ายังไงล่ะท่านผู้ชมถูกไหม เอาตัวนี้ก็ควายก็ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สองในท้องแหละ ผอมๆโคงๆเอาไปเลี้ยงเอาเดี๋ยวมันก็อ้วน เอาควายผอมไปก็มีกำไร 14,500 ครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ127บวกลบทั้งสองตัวเลย นะ27 28นะยังไม่ถึง130ดีหรอกดูแล้วนะครับ เอา สนใจก็โทรมานะครับรายละเอียดก็ไม่เยอะนะ เป็นควายบ้านๆธรรมดานี่แหละเป็นแม่ท้องไม่ใช่เป็นแม่ท้องว่าง นะครับสถานะท้องว่างทั้งสองตัว ตัวนี้ นะครับถ้ามีลูกลูกตัวที่สองส่วนตัวนี้ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สาม ครับชอบตัวไหน ก็เอาตัวนั้น สูงเท่าๆกันนะครับ เราประกันไว้แค่นี้แหละครับ127 28บวกลบ นะ นี่ ผอมๆโค้งๆท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเอาไปเลี้ยงดีๆมันก็อ้วนนะควาย10,000 กว่าบาท เลี้ยงไงก็มีกำไรแต่ว่าต้องเลี้ยงดีๆนะอย่าให้เลี้ยงให้เขาผอม ให้เขาอ้วนๆนะ ช่วงจะผสมก็ไม่ต้องอ้วนมากนะครับเดี๋ยวผสมติดยาก เอาโอเคครับ สูงก็เท่าๆกันเอ้ยตัวนี้สูงกว่าอยู่นะตัวนี้น่าจะประมาณ130ครับท่านผู้ชมเราเดี๋ยวไม่ได้วัดนะแต่ด้วยประสบการณ์ไม่น่าพลาด นะครับพลาดยากอยู่ แต่ลองเดี๋ยวจะตีต่ำไว้นะครับมันจะสูงกว่าอยู่แล้วเอาโอเคครับ ตัวนี้130ตัวนั้นประมาณ127 28ตัวละ 14,000 กับ 500ครับชอบตัวไหนเอาตัวนั้นครับผมเป็นควายของตานง ต่อได้นะตานงต่อได้อีกนะ 14,500นะ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตานงครับผม เอาครับท่านผู้ชม ปิดท้ายคลิปของตลาดแห่งนี้ด้วยควายของตานิด เป็นควายแม่สาวครับยังไม่มีลูก เพราะว่าเขาขึ้นหลายรอบแล้วนะเจ้าของเลี้ยงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ผสมนะมันก็จะดูอ้วนหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นหมันหรอกเขาขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ผสมนะสูงประมาณ138บวกลบ ควายแม่สาวยังไม่มีลูกนะครับ จริงๆเขาก็ควรจะมีแล้วล่ะแต่เขายังไม่มี มันอยู่ที่คนเลี้ยงด้วยนะท่านผู้ชม ก็รอเขาขึ้นน่ะเอาขึ้นแล้วก็ผสม ถ้าขึ้นแล้วไม่ผสมเดี๋ยวควายก็จะมีปัญหานะ เอา ฟังราคาเปิดครับสูง138บวกลบ เป็นควายที่ยังไม่มีลูกถ้ามีก็ลูกแรกแหละเปิดไว้ 20,000 กับ 6,000 ครับโอ้โห ถูกครับ 26,000 ครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตานิดครับ เป็นตัวสุดท้ายครับ ครับผม มาถึงช่วงท้ายของรายการครับตลาดนัดแห่งนี้ ทุกวันจันทร์ครับ เดี๋ยวก็จะย้ายไปอยู่ ถัดไปอีกนะครับตลาดแห่งนี้จะย้ายอยู่ในช่วงเดือนมีนานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ไกลกันครับ มาที่เดิมก็สามารถหาเจอครับผม โอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ